ภัยรายวันโดย สุคนธ์ ช้ยอารีย์ ตอน หวยการเมืองวันที่ 18 มิถุนายน เลขที่ออก วงการพนันตั้งวงแทงหวยการเมือง วันที่ 18 มิถุนายน จะออกหัวหรือก้อย นักพนันส่วนใหญ่แทงกั๊กออกกลาง เจ้ามือจ่ายครึ่งเดียว ใครๆก็พอมองเห็นโดยเฉพาะเจ้ามือมองเห็นช่องทางออก เงินคืออำนาจ การเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร เงินซื้อได้หมดก่อนหน้านี้ สายปากหมูปากหมา รุมกระทืบซ้ำกันยกใหญ่ แหย่กันไปแหย่กันมา ทำเป็นโหรหน้าหอ จำเลยทั้ง 3 คดี ยิ้มสู้ไม่หนี ไม่เจ็บป่วย ถึงขั้นต้องหามไปเข้าโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้ง ส่งทนายไปยื่นประกันตัวตามฟอร์ม สู้แต่ใจไม่กล้าที่จะไปเสี่ยงมอบตัวโดยตรง ทางอ้อมของทางออก มีช่องมองเห็น มีเงินซื้อเรือบินได้เป็นร้อยเป็นพันล้าน เหตุไฉนจะไม่ลงทุนซื้อผิดให้ถูกกับตัวเองได้ มันคือการลงทุนได้กำไรล้นเหลือในการซื้อเวลาสู้โอกาสหลุดได้หลายทาง แต่ก็ต้องลงทุนมากมายมหาศาล ประตูยุติธรรมจึงเตรียมเปิดให้อำนาจเงินซื้อได้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ส่วนอีกด้าน ยุบหรือไม่ยุบก็มีคนใจถึงกล้าแทงประตูไม่ยุบด้วยหลักฐานที่เปิดทางให้ปัญหาการเมืองยังต้องวนไปเวียนมา ศัตรูคือมิตรแท้อนาคตการเมืองไทย วนเวียนอยู่บนหัวประชาธิปไตย ทางออกที่ต้องเป็นทางกำแพง เปิดช่องให้เพื่อความสามัคคีในชาติ ส่วนท่านนายกเศรษฐาทวีสิน เชื่อขนมกินได้เลย อยู่ในตำแหน่งต่อไป จนกว่าเจ้านายพ้นกรรมไปก่อน แล้วค่อยว่ากันอีกครั้ง การเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวร ใช้เงินซื้อขายกันได้เสมอ สรุปวันที่ 18 มิถุนายน มีฝ่ายได้กับฝ่ายเสียเงินครับ สุคนธ์ ช้ยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อตัวแทน หรือร้านจำหน่ายปุ๋ยใกล้บ้านท่าน หรือโทร 0954605580